สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้ครับก็เป็นคลิปช่วงเช้านะครับของวันที่ 29 ตุลาคมนะครับ 2564 นะครับแป๊บๆจะสิ้นเดือนอีกแล้วนะครับ อีก 3 เดือนอีก 2 เดือนก็สิ้นปีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็พาลูกค้านะครับมาอัปเดตนะครับรถไถมือ2นะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่ด้วยนะครับราคาถูกและก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับรถเกี่ยวเครื่องอัดฟางนะครับ วันนี้เดี๋ยวพาลูกค้านะครับ ไปชมนะครับ แล้วก็แนะนำสินค้าที่อยู่ในร้าน แล้วก็รถที่เก็บงานนะครับ ของใครไปถึงไหนแล้วบ้างนะครับ น้องก้าวเอาลงเลยนะ ยางเอาลงเลย อันนี้เป็น34แรงนะครับ มาใหม่นะครับ ตัวนี้เครื่องเกียร์แน่นๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าเครื่องเกียร์แน่นๆนะครับ ยางสวยนะครับ ยางหน้านะครับ ก็ยังสวยอยู่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมติดตั้งชุด ใบดันดินใหม่ให้นะครับ สีสันสวยนะครับ นี่คือรถยังไม่ทันได้ล้างนะครับ การันตีเลยว่ารถใช้งานน้อยนะครับคันนี้นะครับ รถ จอดนะครับ ตัวนี้รถจอดนะครับ สีสันนี่ เครื่องเดิมๆนะครับนี่คลัตช์ยังเดิมๆอยู่เลยนะครับ ไม่ซีดนะครับ 99ขึ้นเหยียบคลัตช์สตาร์ทให้ FC เดี๋ยวฟังเสียงหน่อยนะ ผมการันตีเลยครับว่าเครื่องดีนะครับ ดูชั่วโมงด้วยเท่าไหร่
1,027
1,027 ชั่วโมงนะครับคันนี้นะครับ เป็นรถที่ไม่เคยใช้ตัวดันดินนะครับ เป็นรถวิ่งพ่นยานะครับ แบตหมดป่ะ สตาร์ทเลย โอ้แบตไม่พอ แบตอ่อนแบตอ่อน นะครับ เครื่องดีมากๆนะครับคันนี้นะครับ คันนี้รวมปรับสภาพเก็บงานนะครับ ติดตั้งชุดใบดันดินใหม่นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 220,000 บาทนะครับ ลูกค้า นะครับ อย่าเน้นย้ำนะครับว่าใบดันดินใหม่นะครับ 220,000 บาท ถ้าท่านใดนะครับ อยากได้หางใหม่ด้วยนะครับ บวกเพิ่มไปอีก10,000นะครับ จัดโปรโมชั่นมาให้เลยนะครับ ว่าได้ดันดินใหม่ได้หางใหม่นะครับ จะอยู่ที่ 230,000นะครับ ตัวนี้นะครับคูโบต้า L3408 นะครับ รถติดตั้งดันดินใหม่เก็บสีเก็บงานนะครับทำโครงหลังคาอะไรต่างๆให้ใหม่นะครับ ปรับสภาพทำสีสวยๆนะครับ เดี๋ยวไปชมกันว่ารถปรับสภาพเป็นยังไงนะครับ ปรับสภาพเป็นแบบนี้นะครับ เก็บงานแบบนี้เลยนะครับ แต่พวกนี้คือ ชุดดันดินเนี่ย จะเป็นชุดดันดินเก่านะครับ ติดมากับรถนะครับ ซึ่งรถพวกนี้มันเคยผ่านการดันดินมาแล้วนะครับ แล้วก็หางเก่า อันนี้เราจะเปลี่ยนนะครับดันดินใหม่นะครับ แล้วก็หางใหม่ให้หางใหม่ก็อยู่นู่นนะครับ อยู่นู่นนะครับ ส่วนใบมีดดันดินใหม่นะครับ เป็นยังไงนะครับ พาไปชม นี่ครับของนาซาเลยนะครับ ใบมีดดันดินใหม่ นี่พนมใหม่ติดทั้งใหม่ทั้งหมดเลยครับ ทั้งคานเลยนะครับ สีสันสวยๆนะครับคันนี้ คันแรกนะครับรถเข้ามาใหม่นะครับ 220,000 บาท คือได้แค่ใบดันดินหน้าใหม่และหางมือสองนะครับ ส่วนถ้า 230,000 บาท ได้ดันดินหน้าใหม่ และก็หางใหม่ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ เดี๋ยวผมพาข้ามไปชมฝั่งทางนู้นก่อนนะครับ ไปดูรถที่ยังขายได้ก่อนนะครับ วันนี้มีตัวไหนบ้าง เหลือคันไหนบ้างนะครับ ก็ไปชมกัน นะครับ แดดมันจ้าครับ วันนี้อาจจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับ วันนี้แดดมันจ้า นะครับ พอให้รู้ว่าตัวไหนยังเหลือที่ ยังอยู่นะครับเผื่อ FC ท่านใดที่จะเข้ามาดูรถนะครับ ก็จะได้ นี่ก่อนนะครับ ดูก่อนนะครับ เป็นแนวทางก่อนนะครับ ก่อนตัดสินใจที่จะเข้ามาดูนะครับ แล้วก็ถ้าพรุ่งนี้นะครับ เป็นวันเสาร์นะครับ ก็ให้โทรสอบถาม หรือนัด นะครับ ให้โทรสอบถามหรือนัดก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ลูกค้าเข้ามาหน้าร้านหลายเจ้านะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เป็น KRT 140 นะครับ เพิ่งรีวิวการทำงานไปนะครับ มันย้อนแสงหน่อยนะครับ ยางสวยทั้ง 4 เส้นนะครับ ยาง 90% นะครับ ใช้งาน 1,600 ชั่วโมงครับคันนี้ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ ราคาที่ 130,000 บาทนะครับ อันนี้รายละเอียดนะครับ เป็น KRT นะครับ 140 พัดนะครับ ตัวพัดก็สามารถปั่น PTO นะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายนะครับของ KRT แล้วนะครับ 130,000 บาทนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่นะครับ รถใช้งานได้ปกติทุกระบบนะครับ ลูกหมากต่างๆแน่นนะครับ รถสวย ประมาณนี้นะครับ คันแรกจบไปนะครับ ปี 54 เล่มพร้อมนะครับ คันที่ 2 นะครับ เป็น KRT ตัวธรรมดานะครับ ไม่มีเล่มทะเบียนนะครับ ตัวนี้หัวเครื่อง 14 แรงไม่มีเพลาปั่นท้ายนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 95,000 บาทนะครับ 95,000 บาท สภาพนี้นะครับแต่ดินหน้าแล้วก็เป็นผาน 3 นะครับ อันนี้ คันที่ 3 ครับ ตัวนี้เป็นรถเกี่ยวคูโบต้าจอยคอมนะครับ SR3J นะครับ ตัวนี้ราคา 50,000 บาทนะครับ 50,000 บาท จอยคอม SR3J นะครับ ราคา 50,000 บาท สภาพนี้เลยนะครับ รถเกี่ยว ตัวนี้ไม่มีเล่มนะครับ ถัดมาตัวที่ 4 นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ เป็นรถตักคูโบต้า KRT 140 พัดนะครับ รถสวยนะครับ ลูกปืนล้อแน่นนะครับ อุปกรณ์มีชุดดันดินนะครับชุดตักนะครับ แล้วก็ถังถ่วงนะครับ แล้วก็จะมีเวทนะครับ มีเวทถ่วงล้อให้ด้วยนะครับ ตัวนี้รถสวย นะครับ ตักแท้จากคูโบต้าเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เหมาะสำหรับงานนะครับ ในฟาร์มนะครับ ในฟาร์มหรือในร้านวัสดุก่อสร้างที่ ตักไม่มากนะครับ ตักแค่180 ลิตรนะครับ ชุดท้ายสวยนะครับ ตัวนี้ ราคา 150,000 บาทนะครับ 150,000 บาทนะครับ รถตักคันนี้นะครับ 150,000นะครับ สนใจสั่งจองสอบถามได้นะครับคันไหนนะครับ ก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ฝากไว้หนึ่งครั้งนะครับที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 063 นะครับ 3130447 ร้านเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นรถไถรุ่น L นะครับ ขนาดกลางนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ด้านหน้านะครับ ผานพวนนะครับ ยางนะครับ 95% ทั้ง4เส้นนะครับ สีสันสวยๆเดิมๆนะครับ ก็กระจังหน้าเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ แล้วก็แถมท่อซิ่งตีบูทคานสลักคานใบมีดให้นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองไฮให้นะครับคันนี้นะ สภาพเดิมๆนะครับ ตัวนี้ 265,000 บาทครับคุณลูกค้ารถจดปี 54 นะครับ ตัวนี้เล่มทะเบียนรอไม่เกิน 20 วันนะครับ เล่มทะเบียนนะครับรอไม่เกิน 20 วัน นะครับ ได้เล่ม ผานก็จะเป็นผานพวน5ใบนะครับ ผานพวน5ใบ ท้ายสวย นะครับท้ายสวย อีกหนึ่งคันครับคูโบต้า L3608 นะครับ36แรงม้านะครับ3สูบ2เพลาโฟวินขับเคลื่อน4ล้อนะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับ ดูง่ายๆนะครับ36กับ30นะครับ ตัวเท่ากันเลยครับ นะครับ ความสูงเท่าๆกันนะครับ โอ้ยางหน้าเปลี่ยนมาแล้วครับเป็น8-16นะครับยางหลังเป็น 12.424 นะครับนี่ up size มาเรียบร้อยนะครับไซส์เข้ากันกับ36เลยนะครับติด6ไปนี่ติดเลข6ไปนี่มองไม่ออกเลยนะครับ ว่าตัวไหนเป็น36ตัวไหนเป็น30แรงนะครับ สภาพสวยๆนะครับยางดีทั้ง4เส้นนะครับ ตัวนี้เป็น36แรงนะครับปี54อุปกรณ์จะได้ดันดินหน้าแล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับท่านใดสนใจนะครับรถเก็บสภาพแล้วเรียบร้อยนะครับเช็คพร้อมใช้นะครับคันนี้นะครับคำว่าเช็คพร้อมใช้นะครับปรับสภาพทำสีใหม่แป๊บไฮดรอลิกใหม่นะครับสลักคานใบมีดสลักเกจหน้านะครับเปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับรถใช้งาน 2,000 นิดๆนะครับ 2,000 นิดๆนะครับตัวนี้นะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับถัดมา L4018 นะครับ40แรงม้านะครับ3สูบ2เพลาโฟวินนะครับเกียร์ shuttle นะครับตัวนี้รถปี 62นะครับจดเดือนธันวานะครับเล่มทะเบียนพร้อมนะครับเดี๋ยวเล่มทะเบียนก็ส่งมาแล้วครับคันนี้เป็นรถจากลานประมูลนะครับคันนี้ 395,000 บาทนะครับไปสภาพนี้เลยนะครับดันดินหน้าและผาน3นะครับ สภาพถือว่าสวยนะครับสีสันนะครับวันนี้มันโดนแดดนะครับมันก็เลยสะท้อนทุกคันเลยนะครับสีมันก็จะเพี้ยนหน่อยนะครับแต่สีจริงเนื้อจริงนะครับสวยนะครับเดี๋ยวเราขัดสีให้อีก นะครับตัวนี้อุปกรณ์ด้านหน้าผ่าน3นะครับ 395,000นะครับถัดมาครับ L4708 นะครับ ดันดินหน้านะครับแล้วก็จะเป็นผานพวนนะครับ 375,000 บาทนะครับ 375,000 บาทนะครับราคาเขานะครับอยู่ที่ 375,000 บาท เช็คสภาพเช็คระบบให้พร้อมใช้นะครับ 375,000 บาทนะครับตัวนี้ นะครับปี 54นะครับเล่มทะเบียนครบนะครับ ถัดมานะครับ L5018 นะครับมี2คันนะครับปี 59 ทั้งคู่นะครับคันนี้อยู่ที่ 450,000 นะครับ 450,000ได้ดินหน้าและผานนะครับอีกคันหนึ่งก็อยู่ที่ 460,000นะครับตามสภาพนะถ้าเก็บงานก็อยู่ที่ 480,000นะครับ470,000ทั้งคู่เลยครับถ้าเก็บงานนะครับให้โปรโมชั่นไปเลยนะครับ ถัดมานะครับ M5000 SU นะครับวันนี้ไปเร็วหน่อยนะครับ50แรงม้านะครับมี2คันนะครับคันนี้ไม่มีเล่มนะครับอยู่ที่ 270,000ดันดินหน้าแล้วก็ได้ผ่านพวนนะครับยางก็อยู่ในราวๆ 85% นะครับ 85% นะครับ ซ้ายขวาประมาณนี้นะครับ ให้ดูเป็นแนวทางนะครับอาจจะไม่ละเอียดนะครับวันนี้อาจจะไม่ละเอียดนะครับรีวิวอาจไม่ละเอียดนะครับก็ขอคลิปขอรูปเพิ่มเติมนะครับโทรมาสอบถามรายละเอียดคันนั้นๆได้นะครับคันนี้ 200,000นะครับ 270,000นะครับคันนี้ 350,000นะครับก็คือเก็บงานใหม่ทั้งคันแล้วนะครับเล่มทะเบียนครบนะครับใครอยากได้เล่มทะเบียนได้อะไรเอกสารต่างๆนะครับเป็นคันนี้เลยนะครับเก็บสีน้ำมันไฮดรอลิกนะครับน้ำมันเครื่องนะครับถ่ายของเหลวทั้งระบบแล้วนะครับดันดินหน้าและผานพวนนะครับ เล่มพร้อมนะครับคันนี้34ลงรถแล้วนะครับท่านใดสนใจนะครับนี่ที่รีวิวเมื่อเช้านะครับที่บอกต้นคลิปนะครับก็คือติดตั้งชุดใบดันดินใหม่นะครับหางมือ2นะครับอยู่ที่ 220,000นะครับส่วนถ้าดันดินและ หางใหม่นะครับอยู่ที่ 230,000ไปเลยลงข้างล่างเลยนะครับ เดี๋ยวพาเดินลงไปชมนะครับรถคันนี้นะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับคันนั้นนะ ส่วนวันนี้นะครับก็เหลือเครื่องอัดฟางนะครับฝั่งนี้นะครับ 230,000 บาทนะครับ วันนี้เราเตรียมจัดส่ง1คันนะครับเป็น30แรงนะครับ30แรงเป็นคันนี้นะครับ ไปที่นะครับอำเภอชนบทนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ ลูกค้าซื้อไปแล้วนะครับคันหนึ่งนะครับหมู่บ้านเดียวกันนะครับเห็นผลงานนะครับเห็นรีวิวก็มาเอาอีกเป็นคันที่2นะครับ ส่วน34แรงนะครับเก็บงานเสร็จแล้วนะครับก็เก็บงานแบบนี้นะครับ34อันนั้นรถเกี่ยวติดจองไปแล้วนะครับ แล้วก็ KRT ตัวนี้ปรับสีใหม่นะครับตัวนี้เป็น KRT 140 PTO นะครับตัวนี้รอไปที่แม่สอดนะครับจังหวัดตากนะครับเอาลงไปล้างก่อนนะน้อย เอาลงไปล้างก่อนถึงเอาขึ้นรถ เราเดินตาม34ไปครับ เงียบมากๆเฟืองท้ายตัวนี้ นะครับเดี๋ยวเรามาปรับสภาพเก็บงานใหม่ นี่34นะครับตัวนี้นะครับ 220,000ติดตั้งชุดใบดันดินใหม่นะครับคันนี้นะ มาดูนะครับ ด้านหลังด้านในนะครับรถที่กำลังเก็บงานอยู่นะครับวันนี้ก็เสร็จกัน นะครับเกือบจะนี่แล้วนะครับตัวนี้28แรงนะครับไปสุขิรินนะครับจะเสร็จแล้วนะครับ เหลือพ่นล้อพ่นฝาพ่นเฟรมนะครับ ส่วน47นะครับก็ เปลี่ยนยางแล้วพ่นกระทะล้อแล้วนะครับพ่นสีเกล็ดหน้าพ่นบังโคลนแล้วนะครับ เหลือประกอบนะครับ วันนี้เหลือประกอบอันนี้ของ FC จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ติดตามนะทุกคลิปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เหลือวันนี้เหลือทำฝากระโปรงนะครับ แล้วก็เหลือชิ้นส่วนของตัวที่นั่งนะครับ ที่มันผุตัวนี้นัดสั่งมาให้ใหม่นะครับ45นะครับ รอจัดส่งวันอาทิตย์นะครับ4508นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ไปที่บึงกาฬ นะครับ ส่วนตัวนี้36แรงนะครับ รอไปที่อำเภอประทายนะครับ นครราชสีมานะครับ ส่วนตัวนี้31แรงนะครับ ปั้นแท่นชัยภูมินะครับถอดหลังคาออกแล้วนะครับ รอเข้าทำสีนะครับ ตัวนี้36แรงเราไปที่สุขิรินนะครับ สุขิรินนราธิวาสนะครับ ส่วนตัวนั้นอิซุกินะครับ NT 540ของ FC ที่ท่าแซะนะครับ ไล่เรียงแต่ละคันนะครับ ตัวนี้45แรง DI นะครับอำนาจเจริญนะครับ ของลูกค้ากันทรลักษ์วิชัยนะครับ แล้วก็34แรงของ FC จังหวัดนครพนมอำเภอพลสวรรค์นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับในการติดตามและรับชมนะครับ วันนี้นั้นก็อาจจะรีวิวไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ก็ขอประทานอภัยลูกค้าด้วยนะครับ แต่ด้วยความว่าอยากอัปเดตสินค้าหน้าร้านนะครับ แล้วก็อยากให้ลูกค้าได้เห็นว่าตัวไหนยังเหลือนะครับเผื่อลูกค้าบางท่านเดินทางมาไม่ได้นัดเลยนะครับเผื่อจะ เป็นหน่วยจู่โจมเพื่อจะมาดูรถเลยอย่างนี้ก็เดี๋ยวจะพลาดจะชวดไปนะครับ ก็ดูคลิปก่อนนะครับ ก่อนที่จะเดินทางเข้ามานิดนึงนะครับ ขอบพระคุณในการติดตามนะครับ และรับชมมากๆนะครับ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดปุ่มติดตามด้วยนะครับ สนใจรถไถมือสองก็ติดต่อมาได้ที่ 0918611191 นะครับ ขอบคุณครับ